สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะทุเรียนพันธุ์นกหยิบกันนะครับเดี๋ยวเรามาชมเนื้อกันก็ถ้าใครหลายคนติดตามผมในเพจนะก็จะเห็นว่าผมไปซื้อทุเรียนพันธุ์นกหยิบอยู่ที่จันทร์ครับก็วันเนี้ยมันเริ่มสุกแล้วจริงๆผมขายตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมันขายได้แค่ลูกเดียวสุกแค่ลูกเดียวผมก็เลยไม่ได้ถ่ายครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มขายกันแบบจริงๆจังๆนะครับน่าจะสุกเยอะแหละจริงๆก่อนจะแกะผมก็เจาะเช็คเนื้อแล้วนะครับทุกคนเนี่ยครับสีเนื้อประมาณนี้เลย เพื่อไม่ให้พลาดนะกลัวเราแกะแล้วมันยังไม่สุก ทุเรียนพันธุ์นกหยิบผมไม่เคยขายนะทุกคนปีนี้เป็นปีแรกครับ ผมก็ยังใหม่อยู่นะสำหรับสายพันธุ์นี้ เคยชิมแหละแต่ยังไม่เคยขาย ลูกนี้ได้ประมาณ สี่ห้า พูครับทุกคนแต่ว่าพูจะไม่ค่อยสวยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับหมอนทองผมว่าลูกนี้เป็นทรงตกไซส์นะครับหมอนทองมันจะทรงสวยกว่า ทุเรียนพันธุ์นกหยิบทรงไม่ค่อยสวยครับแต่ว่าเนื้อสวยมาก ผมอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มครับ ปีนี้เพิ่งจะเริ่มนะ อาจจะช้านิดนึง โอเค สีเนื้อโคตรสวยเลยประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมแกะก่อนเดี๋ยวจะผ่าหลังพูให้ดูว่าเม็ดมันใหญ่ไหมเนื้อหนาหรือเปล่าแต่ว่าสีเนี่ยโคตรสวยเลย อื้อหือ <laughs> ก้นเขามันจะรีบๆนะทุกคนพูมันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ สีเนื้อแบบเนียนมากกลิ่นหอมนะ ถ้ากินห่ามกลิ่นจะไม่แรงมากครับ ถ้ากินสุกพอดีเนี่ยกลิ่นจะหอมขึ้นมาเลย อาจจะช้านิดนึงครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปตอนเราแกะเสร็จเลยดีกว่า แกะเสร็จแล้วครับสีเนื้อก็ประมาณนี้เลย นะครับ เนื้อสวยนะเนื้อแบบโคตรสวยเลยก็เดี๋ยวมาดูเม็ดกันดีกว่าว่าเม็ดมันโตไหมเดี๋ยวมาดูเนื้อกันครับได้เนื้อเยอะไหมเม็ดโตหรือเปล่ามีคนสงสัยนะครับทุกคนถามมาเยอะเหมือนกัน ถามว่าได้เนื้อเยอะไหมก็ประมาณนึงนะครับทุกคนเนี่ยครับเนื้อหนามากเม็ดมันก็โตกว่าหมอนทองอย่างที่ผมบอกไปครับไม่ถึงกับโตมากนะยังได้เนื้อเยอะครับถือว่าคุ้มอยู่สีเนื้อก็ประมาณนี้มาแกะกันต่อครับทุกคน สีเนื้อประมาณนี้ครับ ลูกนี้สีไม่เข้มมาก แต่ก็ถือว่าโอเคนะ สีเนียนดีครับ เปลือกไม่หนานะ ลูกนี้เปลือกบาง แต่ข้อสังเกตของพันนกหยิบเนี่ย ผมว่ารูปทรงเขาไม่ค่อยสวยเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับหมอนทองคือหมอนทองจะได้เนื้อเยอะกว่า บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าผมไปซื้อเป็นทรงตกไซส์มา แต่ว่าตัวนี้ผมไปซื้อเป็นเบอร์สวยมาครับ เบอร์ตกไซส์ราคาต้นทางนะ ราคาที่จันโลละร้อยสิบบาท ณ วันที่ผมไปซื้อนะครับ ส่วนเบอร์สวยเนี่ยผมได้มาราคาโลละร้อยหกสิบบาทครับ โลละร้อยหกสิบนะทุกคน โลละร้อยหกสิบก็ไม่ถือว่าถูกนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางของเรามันก็ไกลพอสมควรนะครับ เฉลี่ยแล้วผมรวมค่าใช้จ่ายค่ากินค่าน้ำมันนะครับ ก็ทุเรียนชุดเนี้ยมันจะตกอยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ต้นทุนของผมนะ พูดไปด้วยให้ดูเนื้อไปด้วยครับ ประมาณนี้เลย ชุดนี้ผมก็เลยได้ขายกิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบบาท เอากำไรสามสิบบาทครับ ต่อกิโลนะโอเคครับ เนื้อประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาหาไปแกะอีกสักลูกครับทุกคน เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนนะ เสียงนี้น่าจะโอเคนะ เนี่ยครับ สำหรับคนที่ฟังเสียงไม่เป็นก็ลองลองฟังจากคลิปผมก็ได้ครับ เสียงเนี้ยน่าจะโอเคครับ สุกพอดี เพื่อไม่ให้มันพลาดเราก็กรีดเช็คเนื้อดูก่อนครับ เจาะสามเหลี่ยม เช็คเนื้อดูก่อน ถ้ามันแข็งไปเราก็เอาไว้แกะพรุ่งนี้ก็ได้ครับ โอ้โห สีสวยเลย ใช้ได้ครับ โอเค แกะได้เลย ลูกนี้น้ำหนักสามโลนะครับทุกคน แต่ว่าทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะได้เนื้อกี่โล เดี๋ยวลองมาลุ้นกันครับเฉียวเนื้อนิดนึง เนื้อยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ <laughs> อ่ะโอเคครับ ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าตรงแถวๆเนี้ยที่มันเป็นขาวๆเนี่ยผมลองชิมแล้วครับ จืดเลย ไม่มีรสชาติ มันจะจืดๆแบบมีความมัน แต่ว่าไม่ค่อยหวาน ไม่เหมือนหมอนทองนะ หมอนทองจะมีความหวานบ้าง แต่เนี่ยมันจืดมัน ก็ถือเป็นข้อเสียของเขาแล้วกันครับ อย่างตรงเนี้ยที่ผมเฉือนออกผมก็ไม่เสียดายเพราะว่าผมจะเอาตัวเนี้ยออก ไม่เอาให้ลูกค้านะ ว่าไม่มีรสชาติครับ โอ้โห เฉือนโดนเนื้อนะ มันกะยากแฮะ <laughs> จริงๆผมก็ไม่ฝีมือด้วยแหละครับ พันนี้ก็บอกตรงๆเลยครับ ครั้งแรกครับ ครั้งแรกเนี่ยเพิ่งจะแกะได้ครึ่งเข่งเองเนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นเลย เนื้อมันบางทีมันก็หลบๆเนาะ มันกะยากเหมือนกันนะ ก็เปิดประสบการณ์ครับ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยอร่อย แต่ว่าตัวเนี้ยมันมีคราบสีขาวเนี่ย มันจืดนะ มันจืดครับ อย่าชั่งให้ลูกค้าเลย ถ้าใครขายอยู่นะ เอาออกครับ ไม่อร่อย ลองกินแล้ว อันนี้ก็เฉือนเนื้อเหมือนกัน ทิ้งไป โอ้โห ใส่หนามาก อืม ประมาณนี้ ลูกนี้น้ำหนักสามกิโล เนี่ย ตรงนี้ก็ได้เอาทิ้งเหมือนกัน ได้แค่นี้ แต่ยอมรับอย่างหนึ่งครับ สีเขาสวยมาก อือหือ ยังใช้ได้อยู่ นี่แหละ ภูนี้แหละที่ผมเฉือนเนื้อเขา เนี่ย ยอมรับโดยตรงเลยครับ ฝีมือไม่ถึง อือหือ อ่ะ โอเคครับ สวยมาก อันนี้เป็นภูเอกนะ สวยอยู่ภูเดียว ประมาณนี้ครับ สีสัน นี่ครับทุกคนแกะออกมาแล้ว สีสันก็จะประมาณนี้ครับ ผมจะทำถาดละประมาณ สองร้อยกว่าบาทถึง สามร้อย นะ ไม่ให้เกิน สามร้อย ครับ เดี๋ยวเรามาแกะลูกส่งท้ายของวันนี้กันดีกว่าครับทุกคน ระหว่างแกะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังด้วยว่าผมได้มาเท่าไหร่ แล้วก็ต้นทุนจริงๆมันอยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็ราคาจากต้นทางเนี่ยผมซื้อมาโลละหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ มันเป็นเบอร์สวยนะ จริงๆผมสั่งเป็นเบอร์ตกไซส์แหละ เบอร์ตกไซส์มันโลละหนึ่งร้อยสิบบาท แต่ว่าพอไปเห็นของแล้วผมว่าเบอร์สวยเนี่ยมันน่าจะได้กำไรกว่า เพราะว่ามันน่าจะมีทรงกว่านะครับ ก็มันจะตกอยู่ที่ประมาณลูกละสามภูสี่ภูประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่โลละร้อยหกสิบผมก็เลยเอาตัวนี้มา แล้วก็พอมาถึงบ้านเนี่ยผมซื้อมา ตอนนั้นผมชั่งได้สามร้อยสามสิบกิโลนะ แล้วพอผมผมมาถึงบ้านเนี่ย ผมชั่งดูน้ำหนักมันหายไปสิบกิโลครับ ก็ผมใช้เวลาเดินทางอยู่หนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวัน มันก็ นี่แหละน้ำหนักหายไปสิบกิโลก็ถือว่าพอประมาณนะครับ พอประมาณ ก็เป็นเรื่องปกติของเขา และผมก็เอาน้ำหนักที่หายไปกับค่าใช้จ่ายในการเติมเติมน้ำมันแล้วก็ในการกินของผมด้วยครับ ระหว่างการเดินทางมันก็ เฉลี่ยแล้วต้นทุนจริงๆผมจะตกอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลนะครับ ผมก็เอามาขายตั้งราคาขายอยู่ที่โลละสองร้อยยี่สิบบาท ผมก็เอากำไรอยู่สามสิบบาทต่อกิโลครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อย ถ้าเอาน้อยกว่านี้ <laughs> อาจจะได้แค่ทุนคืน เพราะว่าเราไม่แน่ใจได้ว่ามันจะขายได้ทุกลูกนะครับ ทุเรียนเนี่ยมันอาจจะขายไม่ได้ทุกลูกนะที่เราเอามา ก็เผื่อๆไว้ครับ จริงๆสามสิบบาทก็ถือว่าน้อยนะ เพราะว่าต้นทุนของเรามันโลละร้อยเก้าสิบแล้ว มันเกือบจะสองร้อยแล้วครับ ต้นทุนเนี่ย อือหือ สีเนี้ย ถ้าได้อย่างเงี้ยทุกลูกก็โอเคครับ แต่ผมก็บวกเผื่อๆไว้ ถ้าเกิดบวกแค่ยี่สิบบาทเนี่ยคือตายแน่นอน <laughs> ตายแน่นอนครับ ก็บวกไปสักสามสิบบาท เผื่อกว่าเราจะขายหมดเนี่ย น้ำหนักมันก็หายไปเยอะพอสมควรครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าผมชั่งเนื้อขายอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ ก็ประมาณนี้ครับ พอเป็นแนวทางในการไปตั้งราคาขายนะ ถ้าเราจะหาราคาขายที่ถูกต้องก็ต้องลด
เลือกเลยค่ะ
ต้องลดต้นทุนตัวเองก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
อืม
อือหือ
ชั่งเนื้อเจ็ดร้อยห้าสิบ
ลูกค้าเข้าพอดี
ถ้าเป็นลูกโลละสองร้อยยี่สิบค่ะ
อาจจะตกใจราคากันนิดนึง
เป็นไงล่ะ คืออะไรอ่ะ
หน้าตาบ้านนอกจะไฮโซนะ
<laughs>
ฮะ
สละค่ะ
เลือกเลยครับ สละสุมาลีครับ
เอานี่เหรอ ดูดินี่
ไม่ได้แกะนานครับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
เอาตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสั่งให้ไหมสั่งตามราคาสั่งตามกิโลนี่แหละค่ะ มาคู่ใด แบบนั้น
เอาไหนบีม
ลูกนี้ก็เปลือกไม่หนามาก
ฮะ
เป็นเนื้อหำๆนะ เนื้อหำๆ
เอาแบบที่มันไม่
กรอบนอกนุ่มใน สีประมาณนี้ครับ โอเค
นะครับ ก็ลง
สีเนื้อประมาณนี้เลยครับสีเนื้อสวยมาก
ไม่เห็นซอยนี่แหละ
ลูกค้ามาซื้อก็เป็น เอฟ ซี ของเราเหมือนกัน ขอบคุณมากๆครับ ทั้งติดตามแล้วก็ทั้งมาซื้อด้วย ดีใจมากเลย
ได้ปะ
ประมาณนี้ครับ สีเนื้อสวยๆ
ตัวโจเบิ้งนะไม่เห็นซอยจะ
วันนี้ก็ปิดท้ายคลิปไปแล้วครับ
แต่ก็ที่เห็นที่